วันนี้มีแค่ห้าข้อ แต่ละข้อยาวเฟื้อยเลย ไปดูกัน ยาวถึงยะรานราธิวาสปัตตานีหรือเปล่า อ้าวพร้อม ดินสอไม้บรรทัดพร้อมไหมคะ วันที่เขียนหรือยัง คณิตคิดสนุกเขียนหรือยัง วันนี้ให้คะแนนดีไหมเนี่ย เก็บคะแนนเลยดีไหม ข้อที่หนึ่งเอาเลย เอาใครคุย ไม่แอปแล้วเดี๋ยวจะเดินไปหา ไปกระซิบข้างๆหู ว่า ที่รักเลิกคุยได้หรือยัง หวานไหม ขอหยิกแก้มทีหนึ่งประมาณเนี้ยดีไหม เดี๋ยวนี้คนไม่สบายเยอะมากๆเลยนะ ไม่รู้เป็นอะไร อากาศก็แปรปรวนอ๋อเขาบอกว่าภาคกลางตอนบนเนี่ยแหละแถวหัวหัวหินเนี่ยแหละจะต้องเจอพายุ เรียบร้อยหรือยังเอ่ยคิดดีๆนะคะคิดดีๆ เด็กๆโรงเรียนบ้านสองแควสองแควใต้ จังหวัดลำปางบอกว่าใกล้จะสอบแล้วเด็กๆอยากได้กำลังใจกับคุณครูจิมมี่ ก็ขอให้สอบผ่านกันทุกๆโรงเรียนนะคะโรงเรียนปลายทางเด็กๆตั้งใจเรียนก็ ย่อมจะได้รับ ผลอันนั้นในการสอบ ถ้าใครไม่ตั้งใจเรียน ก็อย่าหวัง ต่อไปข้อที่สอง โชคดีในการสอบทุกคนนะคะ อาจารย์ท่านใดที่อยากยังไม่ได้ใบกิจกรรมอาจารย์โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ตอนนี้ได้เลยนะคะพี่อาซากำลัง ส่งให้กับคุณครูที่อยู่โรงเรียนปลายทางอยู่นะคะ ถ้าเห็นในวงเล็บ ต้องหาผลลัพธ์ใน วงเล็บก่อนนะคะ เด็กๆบ้านมะเกลือโนนทองตั้งใจเรียนกันหรือเปล่ามูลนิธิราชประชานุเคราะห์สองกระบี่ คุณครูศักดิ์ ตั้งใจเรียนหรือเปล่าคะเด็กๆวันนี้ เชื่อไหมบางคนหารยังไม่เป็นเลยอ่ะใครหารไม่เป็นมีไหม ใครไม่เคยเรียนเลย อย่าบอกนะว่าไม่เคยเรียนเคยเรียนตั้งแต่ปไหนปสอง โรงเรียนครุราชรังสรรค์อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆอยากไปดูบั้งไฟพญานาคอีกแล้ว ต่อไปข้อที่สามมาแล้วค่ะทีนี้วงเล็บสองวงเล็บเลย จะทำได้ไหมเนี่ย แน่ใจ โรงเรียนสมเด็จพระศรีอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารไปเที่ยวสนุกไหมเอ่ยเห็นรูปแล้วอยากไปเที่ยวมั่ง ใครเจอวงเล็บสองวงเล็บแล้ว ทำไม่ได้เลยมีไหม ใครมึนมั่ง มีด้วยเหรอ <laughs> อ้าวต่อไปข้อที่ พร้อมยัง ข้อที่สี่ เรียบร้อยไหมเอ่ย ลบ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 หนึ่งร้อยสี่สิบสามลบสามสิบเก้าลบด้วยสามสิบเอ็ด ใครเมิน ไม่มีอ้าวไปข้อสุดท้ายเลยได้ยัง อ้าวใครยังไม่ได้คำตอบอีกยกมือไม่มีแล้วอ้าวไปข้อที่ห้าเลย เจออีกแล้ว สองวงเล็บ โอ้โหมีคนคิดเสียงดังจัง ใครบอกว่าง่ายยกมือปลายทางด้วย เอามือลงใครบอกว่ายาก เริ่มมึนแล้วครูจิมมี่ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเนี่ย ใครบอกว่าข้อนี้จิ๊บจิ๊บ โหเยอะเลย ไปทางยกด้วยหรือเปล่า อ้าวเฉลยเลยได้ไหมคะ ได้นะอ้าวไปดูเฉลยกันเลยข้อที่หนึ่ง เท่าไหร่ดี สิบเจ็ดบวกด้วยเก้าบวกด้วยแปดสิบสาม หนึ่งร้อยเก้ารับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน ข้อที่สอง สิบคูณด้วยสองในวงเล็บนะคะแล้วก็หารด้วยสอง รับไปอีกหนึ่งร้อยคะแนนสิบนะคะ ข้อที่สาม สี่บวกด้วยสิบหก ก็ได้เท่าไหร่คะยี่สิบ มาหารกับหกลบด้วยสองก็สี่ ได้เท่าไหร่คะ ห้า ยี่สิบหารด้วยสี่ก็จะได้ผลลัพธ์คือห้าต่อไปข้อที่สี่ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามลบด้วยสามสิบเก้าลบด้วยสามสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม ต่อไปข้อที่ห้า แปดสิบสาม ขอโทษค่ะแปดคูณด้วยสามในวงเล็บบวกด้วยแปดคูณด้วยสามคำตอบก็คือ ยี่สิบสี่บวกด้วยยี่สิบสี่ก็ได้สี่สิบแปด ใครถูกหมดเลย ใครถูกหมดเลยรับไปเลยห้าร้อยคะแนน ให้ข้อละหนึ่งร้อยดีกว่า อ้าว สี่ใครตอบได้สี่สี่ข้อ สี่ร้อยคะแนน สามข้อ สามร้อยคะแนน สองข้อ หนึ่งไม่มีอ้าว ทีนี้ วันนี้เรียนแบบสบายๆ มีการคิดคำนวณนิดหน่อย หยิบสมุดขึ้นมาค่ะหรือจะเอาเล่มเดิมก็ได้ อ่ะอีกเล่มหนึ่งก็ได้อ่ะ การเปรียบเทียบความจุของภาชนะ ให้นักเรียนดูโจทย์ว่า สิ่งไหน มีจำนวนมากกว่ามีความจุมากกว่าแล้วมากกว่าเท่าไหร่ นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังคะ ตรงยังคะ ตรงยังคะ ข้อที่หนึ่ง ลอกโจทย์ลงไปเลย ไม่พูดมากแล้ววันนี้ กะละมัง จุสี่ลิตร กับหม้อจุสองลิตร